คลิปนี้นะคะ คุณแม่จะมาเลือก ฝรั่งหงเป่าสือ ต้องลูกเล็กขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนถึงจะพอดีกับการห่อนะคะ นี่ ก่อนห่อเราก็บี้บี้ตรงนี้ออกนะคะ นี่ลูกพอห่อ นี่เด็ดออก เพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ดกพี่น้องเอ้ยเบิ่งฝรั่งหงเป่าสือข่อย <coughs> กิ่งเดียวนี่มีสี่หน่วย กิ่งเดียวมีสี่หน่วยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาห่อละเด้อสำหรับการเลือกฝรั่งหงเป่าสือในการห่อเท่าเหรียญ5เหรียญ10หรือว่าเล็กกว่าก็ได้นะคะ ถ้าเกินไปถ้าใหญ่เกินไปเขาก็จะ มีแมลงไปเจาะไปชอนชัยแล้ว ถ้าขนาดเนี้ยพอดีนะคะเนี่ยขนาดนี้พอดี เดี๋ยวเรามาทำการห่อเลยนะคะ ต่อไปเป็นการเลือกลูกฝรั่งว่าเราจะคัดเลือกขนาดไหน ถึงจะพอดีกับการห่อนะคะ เล็กๆแบบนี้ถ้าอยู่ในกิ่งเดียวกันให้เด็ดออกนะคะ ตัวเล็กนี่เด็ดออกไปเลยนะคะ เราคัดเอาลูกด้วย เด็ดยอดด้วยก็ได้ อันนี้คือพอห่อแล้วนะคะ เราก็มาทำการ แกะ ตรงปลายให้ออก เพื่อที่จะไม่ให้แมลงอยู่นะคะ มันมีอยู่สองลูกสองผล คุณแม่ก็จะห่อทั้งสองลูกนะคะ นี่ห่อไปเลย การห่อเราต้องใช้ถุงพลาสติกก่อนใช้กระดาษนะคะ อย่าใช้กระดาษห่อก่อนนะ ถุงพลาสติกนี้เราก็เจาะรู มันมีอยู่สองลูกนะคะ นี่หนึ่งลูก นี่หนึ่งลูกนะคะ ของหงเป่าสือค่ะ นี่ เราก็ต้องห่อด้วยถุงพลาสติกขนาด7 คูณ 11ก็พอนะคะ แล้วเราค่อยเอา กระดาษมาห่ออีกทีนึง แต่ก่อนคุณแม่ไม่ทราบ คุณแม่ก็เอากระดาษห่อแล้วเอาถุงพลาสติกมัดทีเดียวเลย พอดีเรารดน้ำไปมันก็จะมีแมลงมีมดเข้าไปข้างในนะคะ แต่ถ้าเราห่อด้วยถุงพลาสติกเสร็จแล้วเราค่อยห่อด้วยกระดาษอีกรอบนึงนะคะ นี่มันอยู่ใกล้กันเนาะคุณแม่ก็จะใช้ กระดาษทีเดียวเลย นี่ห่อไปเลยนะคะ ห่อไปเลยแม็กเย็บด้วย นี่เตรียมแม็กไว้เตรียมถุงพลาสติกเตรียมกระดาษไว้ให้พร้อมนะคะ เย็บไปเลย จากที่เราห่อขนาดของ ฝรั่งก็จะประมาณเหรียญ5ถึงเหรียญ10นะคะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกถ้าหงเป่าสือมันเป็นพันหนักนะคะ หงเป่าสือเป็นพันหนักก็จะอยู่ประมาณ 50ถึง60 วันถึงจะได้ทานนะคะ แต่ถ้าเป็นกิมจูหลังจากการห่อเท่าเหรียญบาทเหรียญ5นี้แล้ว ก็ประมาณ30ถึง40 วันก็ทานก็แกะทานได้นะคะ ก็สุกพอดี แต่ถ้าเป็นหงเป่าสือเป็นฝรั่งพันหนักไส้แดง ก็ประมาณ 50ถึง60 วัน